ที่นี่คือมิวเซียมสยามนะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่อยู่ใน ใจกลางเกาะรัตนโกสินทร์นะครับ ที่นี่มีอะไรครับเนี่ยครับ เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ และที่สำคัญก็คือมีสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ ซึ่งสถานีที่นี่ก็จะพิเศษหน่อยก็มีมีหลังคานะครับ ปกติสถานีรถไฟฟ้าจะมีหลังคานะครับ แต่ที่นี่เขาไม่มีหลังคานะครับ เพราะว่ามันอยู่ในเขตใจกลาง เมืองนะครับ และอยู่หน้าพิพิธภัณฑ์นะครับ เขาจึง อขอไม่ใช้หลังคานะครับ เดี๋ยวเราลงไปรถไฟฟ้าใต้ดินกัน เดินตามมาเลยนะครับ นี่ครับ มันไม่มีหลังคานะครับ เราก็จะลงไปเลย ลงกันไปแล้วครับ ซึ่งสถานีนี้ครับ ก็อยู่ตรงข้ามกับวัดโพนะครับ จะมามิวเซียมมาวัดโพหรือไปวัดพระแก้วนะครับ ก็มา ที่สถานีนี้นะครับ เนี่ยครับ ทางลงครับไม่มีหลังคานะครับ แล้วก็ลงมาครับ ลงมาเลยนะครับ นี่คือสถานีสนามชัยนะครับ เนี่ยมิวเซียมสยามนะครับ ทางเข้าทางออก ก็อย่างนี้เลยครับ เนี่ยครับ วันนี้คนเยอะหน่อย เนี่ยครับ เราก็เดินลงมาในสถานีนะครับ สถานีนี้ข้างล่างก็จะมีพิพิธภัณฑ์ด้วยนะครับ พิพิธภัณฑ์ นะครับ เดี๋ยวเราไปกัน พิพิธภัณฑ์ใต้ดินครับ นะครับ ดูกันหน่อยครับ มีอะไรเลยครับ โอ้ครับ เยอะเลยครับ วัตถุโบราณนะครับ เนี่ยครับ ดูครับ มีเยอะมากมายเลยครับ นะครับ กระดูกก็มีครับ สนามชัยนะครับ